สวัสดีครับ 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 ยังไม่เงียบอ่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ย
สวัสดีค่ะ
เอาทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใจชื้นหน่อย ทั้งหมดเลย4คนเนี่ย วันนี้คลาส ebay วันที่เท่าไหร่
เก้า
9 มกราใช่ป่ะ
เก้า
วันนี้เราเริ่มไม่สายมากนะ 9 โมงนิดๆ วันนี้ 4 โมงครึ่งนะครับ นิดนึงก่อน เอาเม็ดเงินที่จ่ายไปอ่ะ กับสิ่งที่ได้วันนี้ถามว่าคุ้มไหม
คุ้มมาก
มาก
มีคุ้มมากด้วยนะ ขอบคุณฮะ คุ้มมาก ถามว่าคุ้มมาก เราเปิดหัวเลยแต่แรกนะ เปิดหัวก่อนเลย หาของขายดี ความคิดเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนนะคะ
เปลี่ยนยังไงฮะ
เพราะว่าเหมือนกับเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ว่าของที่มันไม่มีประโยชน์สำหรับเรา มันเป็นมีคุณค่าในการขายบน eBay
มันมีคนจะซื้อใช่ป่ะ
ใช่
แล้วข้างหลังเปลี่ยนไง
คือแบบไม่คิดว่าของเก่าก็ขายได้อะไรเงี้ย
เฮ้ย eBay มันของเก่าขายอยู่แล้วแล้วแถวบ้านคุณที่คุณบอกบ้านคุณอยู่แถวไหน
ครับ เอาอยู่แล้ว อ๋อ
มีของให้ขายบ้างไหม
มีครับ
แล้วพี่จะเปลี่ยนยังไง
ใช่ เปิดโลกทัศน์จริงๆเลย
<laughs>
<laughs> ถึงขนาด
แฟนพี่บอกเลยใช่ไหม ของลูกเอาไปทิ้งตั้งกี่อัน
<laughs> ใช่ครับ
มีเงินไหม
มันเป็นสิ่งที่คล้ายๆกับเราไม่คาดคิดน่ะว่ามัน มันใช่ประมาณนี้เหรอใช่เหรอเนี่ยถึงผมถึงบอกว่ามันเปิดโลกทัศน์ไง
ใช่
แล้วเป็นไง
ใช่ใช่บางอย่างไม่คิดว่าจะขายได้
มีมาช้าไปนิดนึง แต่ก็ยังทันอยู่
ครับครับ
แล้วเป็นยังไงไม่คิดว่าแถได้
เออก็มีคนขายได้ปกติ <laughs> ก็อย่างนั้น
แปลว่าวันนี้ความคิดเปลี่ยนยัง
คือ ยิ่งแบบว่าที่ว่าปฏิทินนี่ยิ่งงงเลยว่าทำไมถึงขายได้
ไอ้ที่ก็อะอะไร
อุ้ย
เฮ้ย ต้นปีเขาก็
ไม่คือพูดถึงว่าไม่น่าจะเป็นสินค้าที่ขายได้เลยอะแบบว่า
ซื้อขายปฏิทินกัน ของแจกฟรีก็มาขายได้
ของแจกฟรีอะไรเงี้ยครับ
อย่าคิดมาก คิดว่ากลับไปวันนี้เราน่าจะหาของเป็นยัง
แพงค่ะ
เป็น
เป็นนะ แล้วเป็นของที่ขายได้แล้ว มันก็เป็นประวัติที่ขายได้ โอกาสขายได้มันก็มีปะ
มี
มี โอเค การ take care ดูแลลูกค้าเก่า ชวนให้เขากลับมาซื้อซ้ำ สำคัญไหม
ครับ
คนทำออนไลน์อยู่แล้วพี่ว่าสำคัญไหม
สำคัญ
ที่พี่ขายในเมืองไทยมีลูกค้าเก่าเยอะไหม
ส่วนมากลูกค้าครับ
เยอะ
ลูกค้าเก่าดียังไงบ้าง
ดีหลายอย่างง่าย
อ่า ชวนคนอื่นมาซื้อเพิ่ม
คือเขารู้จักเราแล้ว
เขามั่นใจเรา
ใช่คุยอะไรกันก็ง่ายขึ้น
คุยอะไรก็ง่าย
ใช่ครับ
เขาแนะนำเพื่อนเขาไหม
เขาแนะนำเพื่อน
แนะนำเพื่อนมาซื้อต่อ
ใช่
ใช่ไหม แต่ว่าฐานเราแน่นไม่เหมือนธุรกิจบอกต่อ ธุรกิจไหนที่แบบเหมือนมีการบอกต่อมันขายดีป่ะ
อืม
แล้วเราสามารถสร้างความต้องการให้เขาได้ไหม อยู่ดีเขาไม่อยากได้อะไร แต่เราทำให้เขาอยากได้ป่ะ
ได้
ยอดโตได้ ถูกป่ะ อะไรวะ หา ง หาของดูแลลูกค้าโปรโมชั่น เอา เดี๋ยวนะ นี่ซื้ออยู่แล้วใช่ปะเคยในชีวิตเคยโดนโปรอย่างนี้บ้างไหมที่เราคุยกัน ไม่โดนเลยเหรอ
อ๋อที่เคยซื้อทางผ่านทาง
ที่เราซื้อเองทางชีวิตจริงก็ได้ไม่ต้องออนไลน์
อ๋อชีวิตจริงมีค่ะ
มีใช่ป่ะ
มี
มีใช่ป่ะมีบ้างป่ะ
อยู่แล้ว
อืม
แล้วเวลาเดินโปรอย่างเงี้ยเราโดนทันทีป่ะคิดมากไหม
ไม่คิดมากเลยซื้อเลย
ของพี่ขายเอาอยู่มีแบบโปรอย่างงี้บ้างป่ะหรือยังไม่ได้จัดโปรอย่างนี้เลย
มีบ่อย
ก็มี
เอาจัดโปรอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผล
โปรที่ผมสอนไปอะวันเนี้ย
อ๋อยัง
ยังใช่ไหมแต่ถามว่าในที่จริงพอเราเจอโปรอย่างเงี้ยมันโดนไหม
มาก
เอาไปคุยกันต่อนะ การสร้างมูลค่าของสินค้าถามว่าสำคัญไหม
สำคัญมาก
ถูกป่ะเราเน้นนะเรื่องแพคเกจจิ้งอะไรใช่ป่ะลงทุนที่มันต่ำที่สุดเพราะลงทุนสูงความเสี่ยงก็สูงใช่ไหมเราก็เลือกสิ่งที่มันลงทุนต่ำแต่มันสร้างมูลค่าให้กับสินค้าเป็นไง
มาก
สูงโอเค เอาสุดท้ายชอบแคตตาล็อกป่ะ
ชอบ
ครับ
ชอบ
ยิ้มเลย
คิดไม่ถึง
มีบอกว่าชอบ
คิดไม่ถึง
ข้างหลังบอกยังมึนอยู่ <laughs> แล้วนึงมึนป่ะหรือพอเข้าใจ
ก็พอเข้าใจครับ
แคตตาล็อกดีไงอ่ะ
เพราะว่ามันแนะนำให้คนอื่นซื้อสินค้าเขาอาจจะไม่ได้ชอบสินค้าที่บนอยู่บนหน้าแต่มันก็ไป
ต่อยอดไปสินค้าอื่นได้ป่ะ
แนะนำใช่ อืม
เห็นหนึ่งชิ้นเห็นยกร้าน
ใช่
เรื่องการลงขายตามเวลาถ้าเราสร้างแคตตาล็อกเรามาไหม หรือกระจายแม่งทุกเวลาเลย ถ้าเรากระจายทุกเวลาไม่ว่าลูกค้า เห็นเราชิ้นไหนก็เห็นทั้งร้านป่ะ
อยู่ทั้งร้าน
ประหยัดค่าโพสไหม
ประหยัด
เห็นหนึ่งเห็นหมดประหยัดค่าโพสเวลาไม่เกี่ยง จับซื้อมือเปล่าได้ไหมแคตตาล็อก
แน่นอน
โอ้ มีข้อเสียไหม แคตตาล็อกมีข้อเสียป่ะ คิดข้อเสียผมหน่อยดิ
มีถ้ามันไม่มีของ
ฮะ ไม่มีของไม่เป็นไรเลยไม่มีของก็ sorry ลูกค้าไปเลยเอาไปสต็อก มันไม่นับเป็นข้อเสียเอาแบบข้อเสียที่มันไม่ดีของแคตตาล็อกเลยมีไหม คิดไม่ออก <laughs> ผมก็คิดไม่ออกถามอย่างนั้นแหละ
คิดไม่ออก
เสียเวลาทำ <laughs> เสียเวลาทำแล้วว่าแคตตาล็อกเวอร์ชัน2ไว้รอขายดีก่อนนะเวอร์ชัน2ทำเป็นคลิปไปแล้ว สรุป นี้มาจากไหนบ้างเนี่ย
ลาม
โอ้โหโคตรใกล้
บางกะปิ
อ๋อบางกะปิราม
ราม
เยาวราช
เยาวราช นุ่นมาไกล
ยโสธรครับ
ยโส วันนี้คลาสวันนี้โอเควันนี้วันเด็ก <laughs> เอาพี่ไม่แพนแล้วไปเที่ยวอ่ะ <laughs> ลูกอยู่บ้านเลย
อยู่ว่า
โอ้ยอ่ะ ก็ นะครับขอบคุณลองทำดูนะติดอะไรแล้วก็มาเรียนซ้ำได้ป่ะ วันนี้เราอัดคลิปถูกป่ะวันนี้เราอัดคลิปคุณก็ มา ดูคลิปย้อนหลังได้ไม่มาก็ดูถ่ายทอดสดได้ติดอะไรถามได้เดี๋ยวถ้าใครยังไม่เข้ากลุ่มเฟซกลุ่มไลน์เดี๋ยวเคลียร์ให้ครบ นะครับแล้วก็ถ้าใครจะอะไรก็นั่งคุยกันก่อนได้แค่นี้แหละขอบคุณครับ
อ่า